สวัสดีค่ะคุณจอร์จก็
สวัสดีครับ
ครั้งก่อนเนี่ยจอยเคยมาสัมภาษณ์คุณจอร์จไว้แล้วแต่ว่านั้นจะดูวิชาการหน่อยเกี่ยวกับว่า YC อะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งนี้เนี่ยที่จอยจะมาสัมภาษณ์เนี่ยก็อยากจะเน้นสบายๆนิดนึงเนาะก็คือเหมือนกับว่า
ครับ อ๋อครับ ได้
สัมภาษณ์เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มต้นด้วยเกี่ยวกับเป็นคนที่ไหนแล้วก็การศึกษาเนี่ยค่ะว่าเริ่มต้น
ครับ
เนี่ยเป็น
ก็ ผมทรงพลจังศิริวัฒนธำรงหรือจอห์นนะฮะก็เป็นคนหาดใหญ่มาตั้งแต่เกิดแล้วก็
ค่ะ
ผมจบการศึกษาตั้งแต่ประถมที่โรงเรียนแสงทองวิทยามาต่อมัธยมตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 ที่หาดใหญ่วิทยาลัย
อืม
นะฮะหรือยวนะครับแล้วก็ผมเอนทรานซ์ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์
ค่ะ
ของมอนะฮะ
อืม
ภาควิชาวิศวกรรมโยธา
อืม
ก็ผมเรียนจบสาขาวิศวกรรมโยธาแล้วก็ผมไปต่อปริญญาโทด้านบริหารธุรกิจหรือ MBA
อืม
ของที่มอนี้เหมือนกันครับ
ค่ะ
ก็ ตั้งแต่จบมาก็ ปัจจุบันก็11ปีแล้ว
อืม
ครับ
ค่ะแล้วตั้งแต่จบมาเนี่ย เราเริ่มต้นจากการทำงานตรงส่วนไหนก่อนคะ
คือของผมนี่ตั้งแต่จบมาเนี่ยผมมาทำงานบริษัทแรกคือบริษัทบุญช่วย Civil Engineering ของคุณพ่อนะฮะคือคุณพ่อต้องการให้ลูกๆมาช่วยงานก่อนหน้าที่ผมจะมาช่วยงานก็คือพี่ชายผมเนี่ยคุณจูนนี่เขามาช่วยงานก่อนแล้วก็ต่อด้วยให้ผมมาได้เรียนรู้งานแล้วมาช่วยงานจนทำงานของบริษัทบุญช่วยได้ประมาณ2ปี
อืมอืมค่ะ อืม อืม
ก็เปิดบริษัทขึ้นมากับพี่ชายชื่อ
อืม
Cornerstone Construction จำกัดแล้วก็ผมกับพี่ชายเป็นผู้บริหารทั้งคู่ครับ
อืม
ก็หลังจาก Cornerstone ตอนตั้งแต่เปิดมาตั้งแต่ปี 46 ปัจจุบันก็ 11 ปี ครับ
อืมค่ะแล้วหลังจากที่เราฝึกงานทำงานกับคุณพ่อแล้วเนี่ยเราได้มีโอกาสที่จะไปหางานที่กรุงเทพหรือว่าไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศอะไรบ้างหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้ฮะผมเองจริงๆอยากมากเลยฮะว่าจบมาอยากไปได้ประสบการณ์โครงการใหญ่ๆที่กรุงเทพผมจบสายวิศวโยธาเนี่ย
ค่ะ
ก็งานที่เกี่ยวข้องที่ผมสนใจพวกงานอาคารพวกงานอาคารสูงอะไรต่างๆอยู่ที่กรุงเทพหมดเลย
อืม
ผมก็อยากไปทำแต่ว่าคุณพ่อไม่ให้ไปเพราะว่าท่านมองว่าไปทำที่กรุงเทพหรือไปทำอะไรเนี่ย ได้ความรู้ระดับที่เป็น site engineer หรืออะไรเนี่ยก็ได้แค่เล็กๆน้อยๆเขาไม่ค่อยให้ความรู้หรอก
อืม อืม
ตึกยิ่งใหญ่คุณยิ่งไปอยู่ก็แค่เป็นส่วนหนึ่งของตึก
อืม
เล็กๆได้มอบหมายงานในส่วนหนึ่งของตึกใหญ่ๆแค่นั้นเองเขาไม่เคยให้งานเด็กจบใหม่รู้ทั้งหมด
อืม อืม
คุณไม่มีทางรู้ทั้งแต่คุณมาอยู่กับพ่อคุณมาอยู่ป๋าป๋าบอกให้หมดเลยว่างานตรงไหนต้องทำอะไรก็แกเลยว่าไปอยู่ข้างนอกไม่ได้อะไรเท่าอยู่กับแกแน่นอนแกก็จับมาให้อยู่กับแกแล้วก็ถ่ายทอดวิชาด้านวิศวกรรมก่อสร้างให้หมดเลยฮะ
อืมค่ะทำงานอยู่กับ
ครับ
<clears throat> คุณพ่อเนี่ยเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่อะคะ
คือจริงๆถ้าเรียกว่าทำงานเนี่ยก็คือทำมา ตลอดนะฮะคือตั้งแต่ปี ที่ผมจบประมาณปี44ก็ตั้งแต่ปี44มาจนคุณพ่อเนี่ยมาลงเริ่มลงเล่นการเมืองช่วงประมาณ46หรือ4ประมาณ46หรือ48แถวๆนั้นนะครับ
อืม
ก็ช่วงนั้นแกก็จะไปยุ่งด้านงานการเมืองคือตอนนั้นคุณพ่อไปเป็นรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่
อืม
ก็เลยว่าผมกับพี่ชายก็เลยมาเปิดบริษัทแล้วก็บริหารกันเองโดยที่คุณพ่อเนี่ยคือเป็นประมาณ advisor แล้วแกก็ไม่ลงมาดูเรื่องงานตรงนี้โดยตรงเราสองคนก็บริหารงานกันเต็มที่แต่ว่า
อืม อืม
ถ้ากรณีเจอข้อปัญหาหรืออะไรต่างๆก็ธรรมดาก็ต้องไปปรึกษาท่านเพราะท่านก็เป็นที่ปรึกษาผ่านอาบน้ำร้อนมาก่อนเราเยอะฮะ
อืม อืม
คือจะว่าไปตระกูลผมเนี่ย เป็นทำธุรกิจก่อสร้างมาตั้งแต่รุ่นอากงแล้วนะ
อืม
อากงผมก็คือเป็นคนนราธิวาสเป็นคนจีนที่อพยพมาจากเมืองจีนตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วก็ เริ่มต้นมาจากการเป็นกรรมกรเป็นอะไรเรียนรู้จนครูพักลักจำจนไปเป็นเถ้าแก่รับเหมาก่อสร้างสร้างโรงยางไปทั่ว14จังหวัดเลยแกก็ขยายธุรกิจมาจนต่อมารุ่นพ่อผมไปจบวิศวะ
อืม
มาจากต่างประเทศกลับมาก็เปิดบริษัทแล้วก็สร้างชื่อเสียงตึกรามบ้านช่องบ้านมากมายในอำเภอหาดใหญ่เนี่ยแกสร้างทั้งนั้นเลยในจังหวัดสงขลานะ
อืม อืม
ก็สุดท้ายก็มารุ่นช่วงนี้เป็นรุ่นของผมกับพี่ชายครับ
อืมค่ะแล้วตอนนี้ของคุณจอร์จเองเนี่ยคือทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรคะคือต่อยอดจากของคุณพ่อเองหรือว่ามาแยกทำบริษัทตัวเอง
ครับ คือของเรา Cornerstone ของเราเนี่ยเกิดขึ้นมาจากธุรกิจเรียกว่าต่อยอดด้วยละกันคือมันจะมีช่องว่างบางช่วงที่ของคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อเป็นบริษัทชื่อบุญช่วย Civil Engineering ตอนนั้นเนี่ยคือจะเป็นบริษัทที่ค่อนข้างรับงานใหญ่พอรับงานใหญ่แล้วก็กลายเป็นว่าบางทีเรามองว่าลูกค้ารายเล็กๆไม่กล้าเข้ามาติดต่ออาจจะเพราะบุคลิกของคุณพ่อตำแหน่งหน้าที่การงานทางสังคมคุณพ่อก็สูงด้วย
อืม อืม
คนบางคนเขาเข้าไม่ถึงฮะเข้าไม่ถึงทีนี้เราก็มองว่าจริงๆมันมีช่องว่างพวกนี้ที่เราสามารถเข้าไปทำรับงานได้อะไรได้ทีมงานแล้วก็มีพร้อมอยู่แล้วคนก็พร้อมศักยภาพก็มีก็เลยว่าเราก็เปิด
ค่ะ อืม
Cornerstone Construction ขึ้นมา support จุดนี้นั่นคือจุดเริ่มต้นของเราแต่ตอนนี้ทำไปทำมาด้วยผลงานด้วยคุณภาพงานที่เราเน้นแล้วก็
อืม อืม
ถ่ายทอดกันมา คือบริษัทผมเนี่ยทำงานนี่คือเราเน้นมากเลยคือว่าจิตวิญญาณของวิศวกรที่ผมมีกับพี่ชายผมมีพี่ชายก็เป็นวิศวกรเหมือนกันใช่ไหมเราจะถ่ายทอดให้ลูกน้องเราทำงานด้วยความซื่อสัตย์และถูกต้องถูกต้องที่ว่าคือถูกต้องตามแบบและถูกต้องตามหลักวิชานะฮะ
อืม
คือบางทีแบบเขียนมาผิดนะผมเองจะให้ลูกน้องรู้ทฤษฎีพฤติกรรมของโครงสร้างหมดเลยว่าคานแบบนี้เหล็กตามหลักต้องอยู่ล่างถ้าเขาไปเขียนเหล็กอยู่ผิดที่ผิดทาง
อืม
คุณต้องมาบอกผมนะแล้วคุณเขาต้องมาบอกระดับ engineer หรือระดับแล้วเราจะดูให้โอเคเขาผิดเราก็โทรไปบอก
อืม
consult หรือผู้ออกแบบว่าตรงนี้เขาน่าจะออกแบบผิดช่วยดูหน่อยไหมถ้าเขามอบหมายเราแก้เราก็แก้ให้เพราะเราเป็นวิศวกรเราทำได้อยู่แล้ว
อืม
ตรงนั้นคือว่าเราเรียกว่าเราใส่ใจถึงขั้น detail ในส่วนของความถูกต้องของแบบความถูกต้องของ การทำงานเพราะหลายครั้งวิศวกรออกแบบแต่ไปให้คนเขียนแบบเขียนหรือเขาเรียกเด็ก
อืม
draft แบบ
ค่ะ
อาจจะไป draft ผิด draft ถูกตรงนั้นขึ้นมาแล้วคนไปสร้างถ้าไปลอกตามแบบแบบพาซื่ออย่างนั้นนะฮะ
อืม
ใส่มาตามแบบแล้วอ้างว่าทำตามแบบแล้วตึกพังหรือตึกอะไรขึ้นมาเราไม่ต้องการให้เกิดอย่างนั้นกับงานของเราเราเลยว่าเราลงรายละเอียดถึงขนาด
อืม อืม
พวกตั้งแต่โครงสร้างจน ต่อมาพวกงานสถาปัตย์งานก่อฉาบแนวก่อการได้ดิ่งการได้ระดับทุกอย่างนี่เราก็เน้นหมดเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นที่มาเป็นรากฐานของที่ทำมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อแล้วก็มารุ่นผมกับพี่ชายเนี่ยก็คือเราก็พยายามให้พนักงานเราเนี่ยใส่ใจเรื่องพวกนี้มากๆ
อืม อืม
ครับก็สังเกตจากงานที่ออกมาเนี่ยงานของเราส่วนใหญ่จะเป็นงานที่ออกมาจบงานแล้วออกมาสวยแล้วก็ตั้งแต่ทำงานมาของบริษัทเนี่ยคือ ผ่านมาประมาณ เปิดบริษัทมาตั้งแต่คุณพ่อเปิดของแกมาจนมารุ่นผมเนี่ย30 กว่าปีไม่เคยมีการทิ้งงานลูกค้าสักคน
อืม
ชื่อเสียงตรงนี้การยอมรับมากเพราะว่าหลายๆบริษัทเนี่ยรับเหมาผู้รับเหมาหลายๆคนชื่อเสียเพราะว่าทำงานแล้วรับงานแล้วก็สร้างไม่เสร็จแล้วก็ทิ้งหรือไม่ก็ไปมีปัญหากับลูกค้า
อืม อืม
แล้วก็มีปัญหาแล้วก็สร้างไม่เสร็จกันแต่ของเราไม่เคยมี
อืม
คือในธุรกิจของผมเนี่ยผมก็ดูแลตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำฮะไม่ว่าฝั่งลูกค้าเราไม่ทิ้งงานเขาฝั่งลูกน้องเราไม่เคยเบี้ยวการจ่ายเงิน
อืม
ทุกคนทำงานของเราไม่เคยมีใครไม่ได้รับค่าแรงไม่เคยมีใครถูกหัก ค่าแรงถูกโกงค่าแรงไม่มีไม่ว่าจะเป็นช่างเป็นผู้รับเหมาเป็นอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นทำงาน
อืม
Cornerstone เราสบายใจได้เพราะตรงนี้เรา ซื่อสัตย์และตรงไปตรงมาแล้วก็เรามีเรียกว่า มีจริยธรรมในการจรรยาบรรณในการทำงานด้านวิชาชีพนี้สูง
อืม
นะฮะ
แล้วผลงานที่รู้สึกว่าชิ้นโบแดงหรือว่าเราโอเคมากที่สุดเนี่ยคืองานก่อสร้างที่ไหนอะค่ะ
คือมันเกิดขึ้นเรื่อยๆก่อนหน้านี้ผมเปิดบริษัทมา12ประมาณตั้งแต่46นี้11ปีใช่ไหมฮะ
อืมค่ะ
เราสร้างก่อนหน้านี้ก็คือว่าไซต์งานเมื่อสัก 3-4 ปีที่แล้วผมถือเป็นไซต์งานที่มูลค่างานสูงมากตอนนั้นที่เรารับงานมาของที่ Honda ทุ่งสงเราก็ทำโชว์รูมและศูนย์บริการลงพ่นสีแล้วก็ลานจอดรถอะไรต่างๆจนเสร็จเนี่ยก็พื้นที่บนพื้นที่กว่า7ไร่จริงๆมีรูปนะฮะ
อืม อืม
ถ้าดูเดี๋ยวผมก็เปิดให้ดูได้ก็คือว่าตรงนั้นก็ถือว่าเป็นผลงานที่เราโอเคเพราะถือว่าเป็นงานท้าทายมากผมไปทำที่ทุ่งสงต่างจังหวัดเป็นงานแรกของบริษัทที่ไปต่างจังหวัดแล้วเป็นสเกลใหญ่แล้วก็ทำออกมาจบเรียบร้อย
อืม อืม
แล้วก็มาเมื่อปี2ปีที่ผ่านมาเนี่ยคือก็ตึก The Attribute Condominium เนี่ยก็ถือว่าเป็นผลงานที่เป็นผลงานที่ชิ้นโบแดงเลยเพราะผมถือว่าทำและโชว์ได้เลยฮะหน้าตาตึกดีไซน์ตึกทางสถาปนิกเขาออกแบบมาสวยอยู่แล้วแต่มันจะสวยไม่ได้เลยถ้าคนสร้างไม่ดี
อืม ค่ะ
เราไปดูหลายๆตึกนะแบบเวลาเขาเขียนแบบ present มาให้กับลูกค้าแบบสวยมากแต่เวลาคุณไปดูตึกสร้างเสร็จจริงไม่เหมือนสร้างมาผิดๆถูกๆคนก่อสร้างไม่เก่งเขาก็จะ สร้างงูปลาของเขาไปฮะคือแต่ว่าถ้าเจอบริษัทก่อสร้างที่เก่งที่มีประสบการณ์มีความรู้เขาจะรู้ว่าต้องทำยังไงถึงออกมาแต่ละขั้นตอนต้องใส่ใจเรื่องตรงไหนมันถึงออกมาเป็นอย่างนั้นได้
อืม อืม
ก็คือผลงานตึก The Attribute Condominium Phase 2นี่ก็ถือว่าชิ้นโบแดงแต่กำลังจะรอเฟส3เฟส4นี่ก็โบแดงอีกนะฮะ
อืม
รูปแบบสวยมากพอเสร็จออกมาผมรับประกันว่าตึก3ตึกนี้เรียงกันหน้ากระดานนี่สวยหมด ครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานที่เราโชว์ได้เลย
อืม ก็ถือว่าเราเป็นระดับผู้บริหารแล้วก็การทำงานของเรานี่ก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันแล้วเรามีหลักการบริหารงานยังไงบ้างอะคะ
คือผมเองเป็นผู้บริหารแต่ว่าไม่เคยที่คิดว่าเราเป็นผู้บริหารที่จะนั่งโต๊ะหรือนั่งอะไรอย่างเงี้ยผมลงไปดูไซต์เองเกือบทุกวันนะฮะคือเรียกว่าไซต์งานก่อสร้างตอนนี้ของบริษัทมี 5-6 แห่งเนี่ยเราต้องลงไปตรวจดูเกือบทุกวันทุกที่มีการ ผมจะติดตามความคืบหน้าของงานเองไม่ว่าจะมีการ meeting site
อือฮึ
เรียกประชุมวิศวกรโฟร์แมนที่หน้างานเพื่อคุยความคืบหน้าปัญหาที่เกิดขึ้นการแก้ปัญหาเราก็มอบหมายแนวทางไปคือการบริหารของผมคือลักษณะการทำงานคือต้องเข้าถึงที่ว่าคือเข้าถึงปัญหา
อืม
เราต้องไปให้ถึงหน้างานแล้วไปเดินตรวจงานเองเราถึงรู้ว่าปัญหาคืออะไรบางทีถ้าเราเอาแต่ถามถามถามโทรศัพท์ถามหรือว่าเรียกให้เขามารายงานเราเนี่ยเขาหมกเม็ดหรืออะไรเราก็ไม่รู้เลยแต่เราไปดูด้วยตัวของเราเองบ้างแบ่งหน้าที่กับพี่ชายกระจายไซต์กันดูเราช่วยกันดูเนี่ยเราก็จะรู้ปัญหาได้ดีขึ้นแล้วสองก็คือว่าแนวทางบริหารเราต้องพัฒนาคนของเราให้เก่งขึ้นเรื่อยๆคือผมคิดว่าผมจะโตกว่านี้ได้เนี่ยผมต้องมีบริวารที่ดีผมต้องมีทีมงานที่โอเค
อืม อืม
ผมต้องมีพวกวิศวกรที่ผมฝากผีฝากไข้ได้ผมต้องมีโฟร์แมนที่เขาคุมหน้างานเก่งสอนสั่งคนงานเป็นไม่ทำผิดทำถูกให้เราเสียหาย
อืม
ผมต้องมีทีมงาน subcontract ทีมช่างอะไรต่างๆที่เข้างานกับเราทำงานแล้วเข้าขากัน
อืม
คือเราเรียกว่าเราต้องไปทั้งวงจรนะฮะแล้วบริษัทเราก็จะโตได้แต่ตอนนี้ในช่วง
อืม
นี้ผมเองก็จะมาโฟกัสอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องความเร็วในการทำงาน
อืม ค่ะ
คือเนื่องจากยุคสมัยใหม่เนี่ยคนมีความต้องการแข่งขันสูงมากไม่ว่าธุรกิจอะไรต่างๆการที่เขากู้เงินเสียดอกเบี้ยน้อยลงเดือนหนึ่งมีผลกับเขามากบางทีเราสร้างเสร็จผมเคยไปแข่งงานกับเขาแล้วก็ไม่ได้งานเพราะว่าเขาบอกว่าคนนั้นสร้างเสร็จเร็วกว่าคุณ
อืม
ตอนมายื่นสัญญายื่นซองกันอย่างนี้ฮะปรากฏว่าเราเองก็บีบตัวระยะเวลาเต็มที่แล้วเราก็ว่าเราทำได้แค่นี้เราก็โอเคแต่เขาบอกว่าเขาได้สั้นกว่าเรา
อืม
ก็มันก็เป็นประเด็นว่าถ้าเขาทำได้จริงมันจะยังไงแต่ปรากฏว่าตึกนั้นเขาทำไม่ได้นะพอสุดท้ายระยะเวลาของเขาหลุดไปกว่าแผนผมด้วยซ้ำคือระยะที่เขาโม้เองก็ไม่ได้
อืม อ่า
ทำเสร็จจริงก็ช้ากว่าที่ผมคิดไว้อีก
อืม
แต่ว่าตรงนี้ถ้าสมมติผมสามารถตอบโจทย์ให้ลูกค้าได้ว่าเราทำงานดีแล้วก็เร็วด้วยเนี่ยมันก็ทางผู้รับเหมาเองประหยัดต้นทุนอยู่แล้วเสร็จเร็วขึ้น
ค่ะ
ลูกค้าเองถ้าเสร็จเร็วขึ้นถ้าสมมติเขามีเรื่องทุนรอนเขาไม่ติดขัดเขาก็จะได้ประหยัดค่าดอกเบี้ยกู้เงินกู้อะไรต่างๆเขาได้เอามาทำค้าขายเขาได้เร็วขึ้น
อืม
แต่ก็แล้วแต่ลูกค้านะมันจะไม่เหมือนกันพวกลูกค้าธุรกิจที่เปิดสำนักงานเปิด โชว์รูมเปิดโรงแรมเนี่ยเขาเน้นเร็วเลยแต่ถ้าเป็นลูกค้าพวกบ้านพักอาศัยเนี่ยเขาไม่เน้นเขาเน้นความเรียบร้อยเขาเน้นความถูกใจเขาต
อื้ม
องทำยังไงได้ให้เขาได้ของที่ถูกใจได้อย่างที่เขาอยากได้ตรงนั้นก็เราไปเร็วมากก็ไม่เหมาะกับเขา
อืม
ก็คือขึ้นกับกลุ่มธุรกิจด้วย
ก็ดูแล้วคุณจอร์จเนี่ยก็มีทั้งงานสังคมงานส่วนตัวธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคือก็ดูแลรับผิดชอบเยอะแล้วทีนี้เราจะมีการแบ่งเวลาระหว่างงานเรื่องกับเรื่องส่วนตัวยังไงบ้างอะคะ
คือทุกวันนี้จะว่าแบ่งได้ดีมากมากไหมเราก็ยังต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆฮะเพราะผมเองก็มาต้องเริ่มมีกิจกรรมสังคมขึ้นมาเรื่อยๆช่วงหลังก็จะเยอะขึ้นมากเพราะว่าตั้งแต่ไปเป็นกรรมการหอการค้าแล้วล่าสุดที่มารับหน้าที่เป็นประธานกลุ่ม YEC
อืม
วิธีแบ่งเวลาก็คือว่าในเวลางานนี้ผมก็ต้องทุ่มเทเรื่องเวลางานเต็มที่นะฮะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีกิจกรรมสังคมที่เขานัดประชุมมีการนัดรวมอะไรกันถ้าเราดูแล้วเป็นกิจกรรมที่เราสามารถเข้าร่วมได้เราไม่ได้ติดเรื่องงานสำคัญของเราเช่นเราไม่ได้ติดประชุมไซต์งานเราไม่ได้ติดประชุมลูกค้าหรือประชุมอะไรที่มันสำคัญหรือนัดส่งงานประมูลงานเราก็โอเคเราจะต้องแบ่งมอบหมายหน้าที่ต่างๆให้คนเขาทำงานไปแล้วเราก็อาจจะแบ่งเวลาเราไปเข้างานสังคมที่สำคัญสำคัญที่ว่านั้นบ้าง
อืม
แล้วก็คือเรียกว่ามันก็ต้องบริหารเพิ่มขึ้นในการทำงานผมว่าอาจจะต้องมีการ ดูงานแล้วก็ คาดวางแผนให้เขาล่วงหน้าว่าเดี๋ยวตรงนั้นตรงนี้ต้องเป็นยังไงแล้วก็เราจะมาวัดกันที่หลังคือมันก็ต้องแบ่งเวลาส่วนงานออกมาบางทีมันก็จะไปกินงานสังคมมันจะกินเวลางานของเราบ้าง
อืม อืม
ซึ่งตรงนี้ก็จะมีผลบ้างแต่ในส่วนของเวลาเรื่องส่วนตัวอื่นๆหลังจากเวลางานหรือเวลาสังคมเราก็ต้องให้รางวัลตัวเองบ้างแล้วก็บางทีก็ไปกินข้าวข้างนอกหรืออะไรก็ผ่อนคลายไปตาม
อืม
เรื่องตามราวครับ
ค่ะแล้วเวลาเรามีเวลาว่างเนี่ยกิจกรรมที่เราชอบทำร่วมกับครอบครัวหรือกับแฟนหรือว่ากับพ่อคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเป็นกิจกรรมลักษณะยังไงอะคะ
คือถ้าเป็นกิจกรรมเนี่ยอันนี้ก็คือถ้าเป็นผมนะผมชอบดูหนังดูหนังก็คือว่าดูหนังโรงนะฮะก็คือว่าเข้าไปดูหนังเรื่องที่มัน น่าสนใจอะไรเงี้ยมันก็อย่างหนึ่งหรือว่าบางที ถ้ามีเวลาว่างมากๆเราก็อยากแต่ช่วงหลังนี้ไม่ค่อยได้ไปเลยคือแบบบางทีไปพักผ่อนชายทะเลบ้างหรืออะไรบ้างอย่างเงี้ยฮะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ผ่อนคลาย แต่ถ้าเป็นกิจกรรมง่ายๆที่สุดก็คือได้ออกไปกินข้าวเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม
เป็นอย่างนั้นฮะหรือว่าบางทีอาจจะไปนั่งฟังดนตรีบ้าง
อืม
นานๆครั้งซึ่งก็ไม่ค่อยได้บ่อย
อืม
ครับ
ค่ะแล้วกิจกรรมเหมือนว่าอยากไปท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีเวลาเนี่ยเราอยากจะไปเที่ยวละสถานที่แบบไหนลักษณะยังไงอะคะ
ครับ ถ้าอยากไปเที่ยวนะฮะถ้าไปกับแฟนเนี่ยผมถ้าพูดถึงตอนนี้ผมอยากไปต่างประเทศเพราะว่าเคย
อือฮึ
plan ไว้ว่าตั้งแต่แต่งงานเนี่ยอยากไปสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อยากไปพวกยุโรปพวกนั้นแต่พอจะไปเนี่ยมันก็มีสอง
ค่ะ อืม อืม
choice คือว่าเราจะไปทัวร์หรือว่าจะไปเองดี พอจะไปทัวร์บางคนก็ว่ามัน fix เวลามากเลยคุณต้องตื่นตามเวลาเขาอะไรนู่นนี่นั่น
อืม
มันไปเองสนุกกว่าพออยากไปเองเนี่ยผมต้องจัดตารางเวลาเรื่องไปเองเนี่ยให้ลงตัวซึ่งตรงนี้ค่อนข้างจะ
อืม
ยังไม่มีเวลาในการเซตทุกอย่างให้ลงตัวเท่าไหร่
คือเราต้องเคลียร์งาน
ใช่เพราะว่าเคลียร์ไอ้เรื่องเคลียร์งานให้ลงตัวนั้นก็เรื่องหนึ่งฮะแต่เรื่องที่ ในการไปต่างประเทศด้วยตัวเองไกลๆเนี่ยมันต้องเซตเรื่องที่พักเรื่อง
อือฮึ
planning ในการเดินทางว่าวันที่1 2เราจะนอนที่ไหนวันที่3เราต้องจองที่พักจองการเดินทางจองที่ โรงแรมแล้วไปทำวีซ่าทำอะไรสารพัดอย่างมันตรงนี้ไม่มีเวลาศึกษาข้อมูลให้เป็นทั้งหมดว่ารูทที่เราจะไปเนี่ยเราจะไปผ่านอะไรบ้างแล้วต้องไปติดต่อพักอะไรยังไงคือ
อือฮึ
ค่อนข้างว่าตรงนี้ยังอาจจะเพราะเราไปโฟกัสเรื่องอื่นมากกว่าเลยยังแบ่งเวลามาดูตรงนี้ได้ไม่เยอะมากก็เลยยังไม่ได้ไป
อือฮึนั่นก็ถือว่าเป็นความคิดที่อยากจะไปสักครั้งหนึ่งค่ะ
<laughs> ครับครับครับ อยากไปครับ
อ่าฮะแล้วสำหรับงานอดิเรกเองนะคะช่วงถ้าว่างๆก็ เหมือนว่าอย่างคนชอบสะสมสแตมป์หรือว่าเก็บสะสมรถสะสมนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นผมเนี่ยผมชอบสะสมหนังฮะในบ้านนี่จะมีหนังเต็มเลยก็คือว่าผมก็ดูหนังโรงแล้วบางทียังซื้อหนังแผ่นมาเก็บไว้อีก
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ
คือจะชอบสะสมหนังของพวกฮอลลีวูดพวกหนังเนี้ยคือหนังไหนที่เราดูแล้วมันๆดูแล้วเนื้อหาดีๆอะไรเงี้ยเราก็จะซื้อไว้
อืม
โดยความคิดว่าว่างแล้วจะมาดูแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยเวลาว่างที่ว่างนั้นน้อยลงก็เลยไม่ค่อยได้ดูก็เลยเพลาๆลงแล้วฮะเยอะ
อืม อืมจะเป็นแนวไหนคะแอคชั่นดราม่าหรือโรแมนติก
ครับ ถ้าเป็นหลักๆนี่คือเน้นก็จะเป็นแอคชั่นหรือว่าบางทีอาจจะมีพวก
อืม
romantic comedy อะไรพวกนี้ฮะ
อืม อืม
ครับปนๆกันแล้วว่าบางทีก็เอาซื้อเป็นพวก music มาฟังเพลง
อืม
ฟังดู music ดูอะไรไป
อืมค่ะ
ฮะ
แล้วเรื่องของความสนใจ ว่าสนใจมันอย่าง
ครับ
ดูรถหรือว่าดูนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะของผู้ชายทั่วไปเหมือนคุณจอร์จเองเนี่ยจะชอบสนใจอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ผมชอบดูฟุตบอลฮะ
อืม
ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือไม่ก็
อืม
ฟุตบอลถ้าทีมชาติก็ชอบพวกทีมชาติอังกฤษ
อืม
อะไรเงี้ยเดี๋ยวฟุตบอลโลกมาถึงก็คงอยากดูตรงนั้น
อืม
ครับ
ค่ะ
ล่าสุดก็เห็นมีปัญหาเรื่อง RS กับ
ใช่เป็นคดีอยู่
ยังคิดอยู่ว่าจะได้ดูหรือเปล่ายิ่งอยู่ในคอนโดอย่างนี้คือกล่องที่ว่าเราจะไปติดต้องไปขออนุญาตนิติบุคคลอะไรหลายๆเรื่องนี้มันปวดหัวเลยฮะ
<laughs> อ่าฮะ อืม
กลัวไม่ได้ดู
อืมค่ะแล้วเหมือนทุกวันนี้เนี่ยเราเหมือน การดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยเรามีหลักในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างเหมือนบางคนจะยึดหลักธรรมะหรือยึดหลักตามคุณพ่อคุณแม่สอนมาหรือว่าเรามีหลักเป็นของตัวเอง
หลักในการดำเนินชีวิตก็คือเหมือนเราก็ต้องใช้ชีวิตทุกวันผมคิดว่าเราควรจะใช้ชีวิตให้คุ้มค่านะฮะคือเราต้องมีความคิดที่จะทำในสิ่งที่เราอยากทำแล้วก็
อืม
พร้อมที่จะ ดูแลคนที่อยู่กับเรา ได้ใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์อย่างเงี้ยฮะคือบางทีเราจะได้ไม่ต้องเสียดาย ในอนาคตว่าเราช่วงนั้นเราไม่ได้มีเวลาเลยตรงนั้นตรงนี้ บางทีตรงนี้ผมก็คิดว่าอยากทำทุกวันให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดบางทีทำงานเสร็จมีเวลาอยากเจอกับที่บ้านไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่บ้างอะไรหรือว่าไปเจอครอบครัวบ้างหรือบางทีมาอยู่ภรรยาก็อยากจะทำให้มีความสุขกันอะไรเงี้ยฮะครับ
อืม อืม อืมอืม
ก็จะคล้ายๆเหมือนทำวันนี้ให้ดีที่สุดอย่างนั้นฮะแต่ว่าเราก็มองถึงคนรอบๆข้างเราด้วย
อืม อืม
ฮะ
ค่ะ แล้วความภูมิใจของเราอะคะเรามีความรู้สึกว่าสิ่งนี้เนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราภูมิใจมากที่สุดอะค่ะ พอจะมีตรงส่วนนี้ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรียนหรือกิจกรรมหรือการเข้าสังคมอะไรต่างๆเนี่ยค่ะการทำประโยชน์เพื่อสังคมเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าเราภูมิใจ
ก็ถ้าสิ่งที่ผมภูมิใจผมก็มีอยู่ถ้าในเรื่องวิชาชีพนะฮะก็คือว่า ผมสามารถสอบได้ใบประกอบวิชาชีพระดับสามัญวิศวกรโยธาซึ่งเป็นใบอนุญาตประกอบวิชาชีพที่สามารถเซ็นออกแบบตึกได้ไม่จำกัดจำนวนชั้นแล้วก็
อืม อืม
คือมันจะเป็นขั้นสูงขึ้นมาจากขั้นแรกที่วิศวกรสามารถสอบได้ใบอนุญาตคือเขาเรียกภาคีของผมนี่เป็นขั้นถัดมาจะเป็นขั้นสามัญโดยที่ผมได้ตอนนั้นนี่อายุผมแค่28ปี
ค่ะ อืม
ก็ผมได้เป็นคนแรกๆในรุ่นเลย
อืม
ตรงนั้นคือเป็นหนึ่งในความภูมิใจที่ผมคิดว่าโอเคเราได้วิชามาแล้วเราก็ไป ด้านวิชาชีพเราก็ไปได้เพราะคุณพ่อผมเป็นแบบอย่างในด้านนี้แล้วแกไปถึงวุฒิแล้วแกไปถึงขั้นสุดท้ายสุดที่วิศวกรเขาได้สูงสุดนะฮะ
อืม
แกไประดับวุฒิซึ่งในหาดใหญ่มีประมาณ4คนเอง
ค่ะ
ครับตรงนี้ก็คือของผมได้อยู่ในจุดนี้ในด้านวิชาชีพตั้งแต่อายุนั้นผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ภูมิใจ
อืม
เรื่องที่ภูมิใจเรื่องที่สองก็คือว่าเหมือนเราไปทำงานเป็นกรรมการหอการค้าแล้วก็ท่านประธานเขามอบบทบาทสำคัญให้เรา
อืม อืม
แล้วก็ให้เรามาจัดตั้งใน YEC เนี่ยแล้วผมเองพอจัดตั้งได้เกิดมาเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยเกิดความภูมิใจลึกๆนะฮะว่า
อืม
จากเริ่มต้นด้วยตัวเราคนเดียวเลยเราไปฟังเขาอธิบายว่าอะไรคือ YEC อะไรต่างๆ
อืม
สุดท้ายเรากลับมาแล้วเรามา drive มาหา เพื่อนๆแต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่าผมทำคนเดียวถ้าขาดเพื่อนๆกรรมการมาช่วยกันเนี่ยก็ไม่สำเร็จหรอกแต่ตรงนี้ก็ถือว่าต้องขอบคุณเพื่อนๆทีมงานที่เขามีน้ำใจเข้ามาช่วยเหลือกันมาช่วยกันขับเคลื่อนให้เกิดกลุ่มนี้ขึ้นมาตรงนี้ก็ถือเป็นความภูมิใจของผม
อืมค่ะแล้วณจุดนี้เนี่ยคิดว่าตัวเองประสบความสำเร็จหรือยังคะ
ครับ ผมว่าในส่วนของผมนี้ยังเรียกว่าประสบความสำเร็จยังไม่ได้นะครับเพราะว่า จุดที่ผมมองประสบความสำเร็จนี่ผมอยากจะทำให้บริษัทของผมเนี่ยเดินหน้าได้โดยที่ มีระบบ แบบค่อนข้างเป็น professional โดยที่ตัวเราเองอาจจะไม่ต้องลงไปอยู่ในระบบมากแต่บริษัทก็สามารถเดินหน้าได้โดยที่ได้มาตรฐานอย่างที่เราอยากได้อย่างเงี้ยโดยที่ตัวเราอาจจะ
อืม
take time ไปทำธุรกิจหลายๆด้านอื่นได้ละ
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ที่ผมไปถึงจุดนั้นเนี่ยคือมันคือประสบความสำเร็จในเป้าหมายที่ผมอยากได้
อืม
แต่ตอนนี้ถือว่าเราอยู่ระหว่างทาง
อืม
เราก็อยู่ระหว่างการเดินตรงนั้นอยู่ ก็พยายามหาข้อมูลเรียนรู้พัฒนาทีมงานหาบุคลากรที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์เรา
อือฮึแล้วหลังจากนี้เนี่ยเราได้มีการวางเป้าหมายให้กับตัวเองยังไงบ้างคะ
เป้าหมายเรื่องธุรกิจนะฮะ
เกี่ยวกับด้านธุรกิจ
ก็คือจริงๆผมก็อยากวางเป้าหมายให้ธุรกิจเราเป็นหนึ่งใน บริษัทที่ ลูกค้าเมื่อคิดอยากจะทำโครงการหรืออยากจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่มีคุณภาพหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาต้องนึกถึงเป็นอันดับแรกนะฮะคือว่าถ้าคนไหนเขาอยากสร้างตึกอยากสร้างโครงการอะไรขึ้นมา
อืม
สิ่งแรกที่อยากให้เขาคิดคือเขานึกถึง Cornerstone ได้เมื่อไหร่เนี่ยคือตรงนั้นน่ะคือเรียกว่าเป้าหมายของเราละ
อืม
คือถ้าเมื่อไหร่มันถึงจุดนั้นได้เรียกว่างานมันเข้ามาหาเราโดยที่เราไม่ต้องเข้าไปหางานอย่างเดียว
อืม
เราก็ถือว่าเป็นคนที่ลูกค้าต้องการเพราะว่าด้วยการทำงานของเรามันตอบโจทย์ลูกค้าได้คืออยากให้มันไปถึงจุดนั้น
อืม อืมค่ะแล้วเป้าหมายเกี่ยวกับด้านครอบครัวล่ะค่ะ
นะ เป้าหมายด้านครอบครัวก็คือว่า สามารถ ใช้ชีวิตร่วมกันแล้วก็มีความสุขกับทุกวันแล้วก็ในวันหนึ่งเมื่อทั้งคู่เราทั้งคู่พร้อมแล้วก็อาจจะมีอะไรขึ้นมาให้กับครอบครัวของเรา
อืม อืม
นั้นก็คือเป้าหมายตอนนี้ก็คือ อยากให้ครอบครัวที่ ผมกับภรรยาตอนนี้เป็นครอบครัวเล็กๆอยู่ก็คืออยู่ด้วยกันเนี่ยเรา happy แล้วมีความสุขรวมทั้ง happy กับครอบครัวทั้งสองบ้านอย่างเงี้ยก็อยากให้มันเกิดขึ้นอย่างนั้นตลอดเวลาอย่างเงี้ย ก็อยากให้อยู่แล้วมีความสุขแล้วก็ในฐานะที่อยู่กันแบบนี้แล้วเรามีงานสังคมด้วยก็อยากให้ทั้งคู่เนี่ยเข้าอกเข้าใจกันซึ่งตอนนี้จอยเองเขาก็เข้าใจเรื่องแบบนี้เพราะเขาก็ต้องทำงาน ทำธุรกิจแล้วก็ดูเรื่องสังคมด้วยเขาก็จะค่อนข้างจะไม่มีปัญหาเลยตรงนี้ก็ถือว่าดี
อืม ก็สุดท้ายนะคะก็อยากจะให้คุณจอเนี่ยฝากถึงกลุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่หรือ คนที่เพิ่งจบหรือว่าอยากจะมองกำลังมองหางานหรือว่าสิ่งที่ตัวเองชอบเนี่ยว่าเขาควรที่จะทำยังไงที่จะให้เขา ที่จะประสบความสำเร็จอย่างเรา
ก็ สิ่งที่คนที่สำหรับคนที่เพิ่งจบนะครับผมว่าก็ คุณต้องค้นหาตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยเรามีความถนัดด้านไหนเรามีความชอบอะไร แล้วเราก็พยายามศึกษาหาความข้อมูลสิ่งที่เราถนัดสิ่งที่เราชอบถ้าเราทำจนให้เราเก่งในด้านนั้นได้เรามีจุดเด่นให้มันแตกต่างจากคนอื่นขึ้นมาในด้านนั้นๆเนี่ยเราก็มีจุดขายของเราละคือเราอย่าไปทำอะไรที่เป็น pattern เกินไปว่าคนนี้เรียนมาแบบนี้แบบนี้แล้วก็ไปทำงานที่นี่แล้วเดี๋ยวมันจะสำเร็จไปเองมันไม่ได้นะฮะเดี๋ยวนี้สูตรนี้มันไม่ใช่ว่าจบวิศวะจบต่อ MBA แล้วไปเข้ามาแล้วจะไต่เป็นผู้บริหารเดี๋ยวนี้มันมีเกลื่อนเมืองไอ้พวกทฤษฎีอย่างนั้นก็คือว่าผมว่าตอนนี้ยุคนี้มันต้องการอะไรที่มันแตกต่างแต่ความแตกต่างที่ว่าเนี่ยมันต้องเกิดประโยชน์กับ กลุ่มคนที่เขาต้องการคุณสมมติคุณจะไปเป็นลูกจ้างหรือจะไปทำงานของตัวเองคุณตอบโจทย์ตัวนี้ได้ไหมว่าคุณสามารถทำอะไรให้เขาสิ่งที่เขาอยากได้ แต่เขาอาจจะไม่มีในตลาดตอนนี้คุณทำมันขึ้นมาหรือว่าในตลาดตอนนี้ทำออกมายังไม่ดีแต่คุณทำให้ดีกว่าที่ตลาดมีอยู่ได้ถ้าคุณไปอยู่ตรงนั้นได้ผมว่าคุณก็มีโอกาสมีช่องทางการตลาดเราไม่ต้องมาเริ่มต้นด้วยการความใหญ่หรือทุนหนาอะไรฮะแต่ว่าเราเริ่มต้นด้วยไอเดียคือของแบบนี้คือถ้าคุณทำได้ก็มีโอกาสทั้งนั้นครับก็ฝากไว้ตรงนี้
อือฮึค่ะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณคุณจอร์จมากเลยนะคะที่วันนี้เนี่ยให้ได้มาพูดแนวสบายๆกับเราแล้วก็ได้บอกถึง
ครับ
เด็กรุ่นใหม่ๆที่ว่าควรที่จะทำงานแล้วก็มีหลักการในการคิดยังไงที่จะให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดี
ครับ ครับ ครับขอบคุณครับ ครับ